สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะ ก็วันนี้ยอด sub ก็ไป หกหมื่น กว่านะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะฮะที่ support ให้ผมนะครับวันนี้ฮะเป็นอีกวันหนึ่งครับที่ผมเอา Toyota Vios นะฮะคันนี้นะฮะ ตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้รถคันนี้สวยเดิมกริบเลยนะครับ คันนี้นะฮะ ถ้าพูดถึงนะฮะถ้าเกิดพูดถึงรวมๆหมดทุกอย่างนะฮะคันนี้ไม่ต้องเก็บงานครับเพราะว่าคันนี้ผ่านผ่านการเก็บงานมาแล้วนะครับสีก็คือขัดมาแล้วยางนะฮะ ยางกับแม็กนี่คันนี้ฮะยางแม็กคันนี้คือไปใส่มานะฮะก็คือพร้อมใช้นะฮะอ่าแม็กสวย สำหรับคนที่เอ่อสำหรับคนที่ว่าเอ่อ เล่นเล่นรถที่ว่าแต่งรถนะฮะคือแบบว่าชอบใส่แม็กนะฮะ คือคันนี้ ครบชุดเลยฮะก็คือแบบว่าเอ่อสีสันสวย แม็กคือไม่ต้องไปเก็บแล้วก็คือแบบว่า เอาสภาพนี้เลยฮะเพราะว่าแม็กเขาใส่มาให้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมมาดูพาดูรอบๆก่อนนะฮะเห็นไหมครับ คันนี้นะฮะพูดถึงเนี่ยเห็นไหมสีสันสวยมากเลยนะฮะ อ่าแต่ตัวนี้ได้ตัวท็อปนะฮะได้ตัว G นะฮะ อืมแต่จริงๆตัวนี้นะฮะไฟท้ายตัวนี้นะถ้าพูดถึงถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคืออยากให้หาเปลี่ยนเอ่อ เอาของเดิมใส่จะสวยกว่าเพราะว่าไอ้ไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งมานะครับ เพราะว่าบางบางทีอ่ะเวลาเราขับรถไปไปข้างนอกนะอะไรเงี้ยไปเจอดงเจอด่านนะฮะ เอ่ออาจจะไม่ผ่านนะครับเพราะว่า มันเป็นไฟท้ายแต่งมานะฮะ เปลี่ยนนิดนึงนะฮะไม่แพงครับตัวนี้ฮะอ่า สีสันตัวนี้สวยนะครับ หลังคาสีเต็มนะครับนะ ตรงนี้ฮะ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็คือ พูดถึงสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูเอ่อมาดู body ของของรถตัวนี้ว่ารถคันนี้เดิมจริงไหมฮะ ภาษีอยู่ที่ เอ่อสิบแปดมิถุนาหกสี่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับ ตัวนี้สวยมากครับตัวนี้ฮะรุ่นนี้ฮะ เป็นรถ Vios ที่เอ่อ เป็นรถตลาดที่คนเขาใช้เยอะนะฮะ อ่า ตัวนี้มีตัวนี้รุ่นนี้ครับคันนี้ครับผ่านการเก็บงานมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวดูดูน็อตตัวนี้นะครับ อ่านี่ฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมนะฮะน็อตมีขยับนะฮะเพราะว่าเคยเก็บสีมาก่อนนะครับ อ่าแก้มซ้ายนะฮะ แก้มซ้ายขยับนะฮะมีการเคยเก็บสีมาก่อนฮะแต่ว่าซุ้มเดิมนะฮะ รถเดิมนะฮะเห็นไหมเอ็ดเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับนี่อาร์ตยังอยู่ครบนะฮะคานเดิมนะครับคานเดิมนะฮะนี่ คานเดิม อ่ามาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาตัวนี้แก้มไม่ขยับนะ อ่าฝากระโปรงขยับนะฮะนี่ฝากระโปรงเดิมนะฮะ เอาเล็บจิกไปเลย อ่า สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะเห็นไหมฮะ เนี่ยเอาเล็บจิกไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครกลัวโดนหลอกหรือว่าอะไรเงี้ยเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมีครั้งที่แล้วนะฮะครั้งที่แล้วที่ว่า มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาโทรมาว่าเอ่อดูรถยังไงที่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่ารถอุบัติเหตุฮะ ถ้าเกิดรถอุบัติเหตุมาเนี่ย คือเราเราจะบอกได้เลยว่ารถอุบัติเหตุมาแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อรถคันนี้ประวัติดีประวัติยังไงคือเราจะไม่สามารถที่จะเช็คได้ฮะเพราะว่าบางทีคนก็กลัวนะซื้อรถยนต์มือสองเนาะกลัวว่าซื้อไปรถไปแล้วรถคันนี้เอ้ยเจ้าของขับไปชนคนตายหรือเปล่าฮะแต่ถ้าเกิดว่ารถอ่ะมันโดนชนหนักๆอ่ะนั่นนะคือคือ นั่นนะครับถ้าเกิดรถชนหนักๆนั่นนะใช่ครับใช่ครับคืออาจจะ เปอร์เซ็นต์อาจจะมีคนตายอาจจะมีครับแต่ถ้าเกิดว่ารถเดิมๆอย่างเงี้ย รถเดิมๆอย่างเงี้ยคือไม่ต้องกลัวเลย ยังไงก็ไม่มีคนตายนะฮะปลอดภัยสบายใจได้เลยว่าขับไปจะไม่มีคนนั่งหลังนะฮะมา มาดูฝั่งนี้ฮะ อ่ามาดูฝั่งนี้เลยนะครับ อ่า ฝั่งนี้นะฮะนี่ฮะผมเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูเลยเนี่ย เดิมไม่เดิมเดิมยังไงฮะรถรถเดิมไม่เดิมดูยังไงฮะเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เดิมนะฮะคือสบายใจได้เลยนะฮะว่าซื้อรถคันนี้ไปเนี่ย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะฮะอ่า ไม่เคยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะสบายใจได้เลยนะฮะ เพราะผมก็เข้าใจนะฮะว่าคนซื้อรถไปนะเนาะมันธรรมดานะฮะกลัวนะครับ กลัวว่าจะซื้อรถไปแล้วแบบมีคนเสียชีวิตนะชนเอ่อรถเกิดอุบัติเหตุชนคนตายหรือว่าอะไรเงี้ยฮะนะ เข้าใจอยู่ฮะ คือความบางทีความเป็นผู้หญิงนะฮะ ก็ธรรมดาครับผมครับอ่ะมาดูฝั่งนี้เลยฮะนี่ฮะ เดิมเลยนะฮะเห็นไหมเสาเดิมนะเนี่ยเสาเดิมเลยนะฮะ เนี่ย อืม ก็ก็ก็สามารถดึงดูได้ฮะถ้าเกิดว่าใครไปซื้อรถยนต์มือสองนะฮะตามเต็นท์หรือว่าตามเพื่อนอะไรแล้วแต่นะครับ อ่า นะฮะเดิมครับ เฮ้ยลืมดูประตู อ่ามาดูประตูฝั่งนี้ฮะ เนี่ยฮะ ประตูฝั่งนี้เห็นไหมจิกไปเลยเดิมไม่เดิมดูยังไงฮะเนี่ยจิกไปเลยพอจิกไปปุ๊บเอ่อกาวตัวนี้ฮะมันจะเด้งกลับคืนมานะสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะฮะ อ่า อ่าประตูฝั่งนี้ด้วยฮะผมลืมดูประตูฝั่งนี้ เนี่ยประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะเนี่ยจิกไปเลย เห็นไหมฮะ ตรงนี้ยังอยู่ครบนะอาร์ตตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ เออเนี่ยเนี่ย ยางเยิงก็โอเคสภาพก็ถือว่าเห็นไหมยางนะฮะ เดิมนะครับ อ่ามาดูข้างหลังเลยครับ ข้างหลังตัวนี้ เคยเก็บสีมาแล้วนะฮะ อ่า ฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะฮะ นี่ฮะฝากระโปรงเดิมนะฮะ อ่าฝากระโปรงเดิมนะ อันนี้กันความร้อนเนี่ย อันนี้น็อตเคยขยับแล้วนะฮะมีการเคยเก็บสีมาก่อนฮะ เนี่ยฝั่งนี้เหมือนกันนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะ ฝั่งนี้ก็ขยับนะฮะเคยมีการเก็บสีมาก่อน อ่ามาดูสะโพกนะฮะ อ่ามาดูสะโพกฝั่งนี้ ฝั่งนี้เดิมนะฮะเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยดูตามนี้แหละครับดูตามยักษ์ของเขาเลยนะฮะเนี่ยเดิมนะฮะถ้าไม่มั่นใจนะฮะนี่ เปิดไปครับดึงไปเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยเดิมเลยนะฮะไม่เห็นนะฮะเดิมหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับนี่ ดูดูรถดูรถยนต์มือสองดูไม่ยากผมจะบอกให้นะดูไม่ยากเลยเนี่ยดูง่ายๆเลย ไม่ต้องกลัวใครหลอกนะครับนี่ตรงนี้ครับ บางทีซื้อรถเพื่อนกันเนี่ยยังถูกเพื่อนหลอกนะฮะ นี่ ถ้าเกิดว่ารถที่ว่าผ่านเต็นท์มานะฮะถ้าเกิดว่าคนที่ เอ่อเป็นเซลล์ที่ว่าขายชัดเจนนะฮะจริงใจนะฮะ ผมเชื่อว่าเซลล์ทุกคนน่ะไม่มีใครหลอกหรอกครับเพราะว่า กว่าจะมีชื่อเสียงกว่าคนจะนับถือกว่าคนที่จะรู้จักได้นะมันต้องใช้เวลานะฮะ เพราะฉะนั้น ซื้อขายชัดเจนจริงใจครับตรงไปตรงมานะครับ ซื้อขายโอนไม่ได้รับชอบการโอนทุกกรณีนะฮะฝั่งนี้ก็เดิมนะ เดิมนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้นะ ดูประตูฝั่งซ้ายครับนี่มาดูเลยฮะ รถเดิมไม่เดิมดูตรงไหนนี่เหมือนเดิมเหมือนกันครับ รถทุกคันนะครับ เนี่ย เดิมไหมเดิมหมดเลยนะ ลงมาไล่ลงมาสุดเลยนี่เห็นไหม อันนี้เดิมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดิมหมดเลย นะดูไม่ยากเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่กลัวไม่ต้องกลัวครับว่าจะถูกหลอกอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถอ่ะนิดนึงนะฮะเรารู้เกี่ยวกับรถนิดนึงอ่ะดีครับ เพราะว่ามันจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ คือมันดีไว้ก่อน รู้อ่ะดีไว้ก่อนครับ ดีกว่าไม่รู้ถ้าเกิดไม่รู้อ่ะถูกหลอกแน่นอนครับอย่าลืมนะครับว่าคนเราน่ะไม่มีใคร ดีไปทุกอย่างนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะดูไล่ลงไปเลยนะสติ๊กเกอร์เพจยังอยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ นี่สติ๊กเกอร์เพจยังอยู่นะฮะไม่เคยแกะนะครับนี่ตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดตัวนี้หายไปเนี่ยไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะโอนได้ด้วยนะครับ อ่าไม่มีเพจนะครับ อ่าไปดูไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าเฮ้ยผมลืมดูประตูเนี่ย อ่าประตูฝั่งนี้นะฮะ กดดูไปเลยฮะ อ่าอันนี้เดิมนะฮะเดิมนะ ประตูเดิมนะ อ่า ลืม มาทางนี้เลยฮะ นี่ ประตูเดิมนะครับกดไปเลยนะฮะกดไปเลยสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะตัวล็อกเด็กนะครับตัวนี้นะฮะอ่ามันจะมีฟิล์มตรงนี้นะฮะฟิล์มตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ฟิล์มนะฮะฟิล์มก็คือมันจะลอกนิดหนึ่งนะฮะอ่าฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับเดี๋ยวไปดูเสียงเครื่องกันดีกว่าไปฟังเครื่องกันว่าเครื่องตัวนี้ดีหรือเปล่า รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะรถคันนี้เอ่อก็คือสภาพ ถ้าให้ผมมองก็คือโอเคนะรวมๆนะใช้ได้เลย แล้วตัวนี้ได้ตัวไหนปะได้ตัว G ด้วยตัวท็อป แต่ปีจะต่ำนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้นะครับใจเย็นครับทุกคนฮะ ก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับว่า <laughs> บางคนเขาบอกว่า เขาบอก ราคาก็ไม่บอก เบื่อและอะไรประมาณนี้ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันครับผมครับเพราะว่าผมรีวิวรถนะฮะถ้าถ้าเกิดว่าไปไปไปเอ่อ ไปดูตามเพจหรือว่าไปดูตามอะไรเงี้ยคือไม่ต้องรีวิวเนี่ยคือจะบอกราคาได้เลยนะฮะจะบอกราคาก่อนนะฮะจะบอกราคาได้เลยคือเขียนข้อความเสร็จก็บอกราคาเลยแล้วก็เบอร์โทรโทรได้เลยครับแต่อันนี้ผมขอรีวิวนิดหนึ่งนะฮะ ฟังเสียงเครื่องกันครับ พูดถึงนะฮะเสียงเครื่องก็ถือว่าแน่นนะฮะถือว่าโอเคนะถือว่าแน่นนะฮะ ผม confirm ได้เลยว่ารถคันนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ไปก็ไม่ผิดหวังนะ เพราะว่าถือว่าเป็นรถที่โอเครถดีนะรถที่เอ่อหนึ่งราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะฮะผมตัดไปที่เท่าไหร่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะฮะตัวนี้นะฮะเพราะปกติแล้วขายอยู่หน้าเต็นท์ก็ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับเพราะว่ารถอ่ะราคาจะขยับขึ้นเพราะว่าหนึ่งผ่านการเก็บงานมาแล้วนะครับสีเสือก็คือเป็นริ้วรอยแต่ตรงไหนคือเราเก็บมาหมดแล้วตัวนี้นะฮะตัวนี้เก็บพร้อมตั้งนะครับพร้อมตั้งนะฮะ อ่ามาดูเครื่องกันครับ <coughs> อ่าชักดูเลยครับ เห็นไหมครับ ชักดูเลยคือควันนะเอ่อพวกไอเนี่ยไม่ไม่ขึ้นนะถือว่าเอ่อ รถเครื่องยังไม่หลวมนะฮะแล้วก็ระบบเอ่อ ระบบเครื่องก็คือยังไม่สั่นก็ถือว่า พวกวาล์วนะฮะยัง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 โอเคอยู่ฮะน้ำมันนะฮะน้ำมันก็ไม่ค่อยไม่มีเยิ้มเลยนะฮะน้ำมันครับตัวระบบน้ำมันที่ว่าห้องเครื่องไม่มีเลยฮะสะอาดนะครับ อ่าพวกคอนโซลคอนโซลอะไรคือเดิมสวยหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับ สวยนะฮะ ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไปเช็คเกียร์ให้นะครับ นะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับกด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เพราะว่า อ่ะ กำลังใจสำคัญฮะจะได้มีรถดีๆให้ท่านทุกคนได้ชมอีกฮะพามาดูภายในนิดหนึ่งฮะว่าภายในตัวนี้เอ่อ สวยไหมครับ ภายในตัวนี้สวยสะอาดนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะจริงๆแล้วเป็นเป็นเบาะผ้านะครับแต่ทำการเปลี่ยนเบาะมานะฮะ อ่า คือคือรถตัวนี้คือผ่านการเก็บงานมาแล้วก็คือเก็บเบาะมาแล้ว คือเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังสวยนะครับ คอนโซลหน้านะครับตัวนี้นะครับคอนโซลหน้าถือว่าโอเคยังมีริ้วรอยตัวนั้นนิดหนึ่งนะฮะแอร์แบ็กนะฮะมีฟังก์ชันนะฮะเห็นไหมครับมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยเห็นไหมครับ อ่าจะมีแอร์แบ็กสองสองลูกนะฮะอ่า อ่ามาดูข้างหลังนะครับ มาดูข้างหลังกันนะฮะข้างหลังก็ถือว่าโอเคนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยเบาะเบาะเก็บมาแล้วครับเบาะทำมาแล้ว คือเบาะภายในคือทำมามาแล้วฮะ ข้างบนนะเห็นไหมครับข้างบน ข้างบนเพดานนะฮะเห็นไหมครับข้างบนเพดานหลังคานะเห็นไหมครับ สวยฮะสะอาดนะครับถือว่า รถคันนี้พร้อมตั้งเลยนะฮะพร้อมตั้งสวยกิฟเลยนะครับ นะฮะคือถ้าเกิดว่าใครที่ตัดเงินสดไปแล้วเนี่ยผมถือว่าไม่ผิดหวังนะ ภายนงภายในก็โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูไมค์ดีกว่าฮะไมค์ครับ มาดูไมค์คันนี้นะฮะไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้า ห้าพันสองร้อย สองร้อยเก้านะครับ อ่าก็ถือว่า วิ่งเยอะไหมก็ถือว่าก็สมควรฮะสมสมราคารถสมราคาปีรถนะฮะเพราะมันเป็นปีศูนย์เจ็ดได้ตัวท็อปนะฮะ อ่ามาได้ตัวท็อปนะถือว่าตัวนี้ได้โอเคนะมีฟังก์ชันพวงมาลัยนะฮะถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะมาเช็คระบบเกียร์ให้ว่าเกียร์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับผมครับเพราะว่ารถรถอย่างที่ผมบอกนะฮะหลายๆคลิปไปฮะรถทุกคันจะมีเสน่ห์ของของเขาแต่ละรุ่นนะฮะแต่ละคันครับ สวยไม่สวยมันอยู่ที่ว่าออปชันของเขานะฮะแล้วก็ ระบบการใช้งานนะฮะระบบเครื่องระบบไฟฟ้าระบบเกียร์ระบบเครื่องอ่ะทุกอย่างเนี่ยคือถ้าเกิดรถมันสมบูรณ์น่ะราคามันก็จะแบบขยับขึ้นไปนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดรถว่าซื้อไปเก็บงานซื้อไปทำซื้อไปซ่อมเนี่ยราคาก็จะโหลดลงมานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเช็คเกียร์ให้ อ่าเกียร์ตัวนี้นะฮะถือว่าตัวตัวถอยนะฮะสมบูรณ์นะครับ ไม่มีกระโดกไม่มีกระเดกไม่มีกระตุกนะฮะ ไม่มีกระตุกนะฮะ อ่ามาตัวดีนะฮะ ตัวดีก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่มีกระตุกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปลองไปลองขับหน่อยดีกว่าไปดูช่วงล่างว่าช่วงล่างโอเคไหม อ่ามันสมกับกับเอ่อที่ว่าเอ้ยรถสวยรถเดิมรถดีจริงป่ะ ถ้าเกิดไม่ลองไม่รู้นะฮะลองดูช่วงล่างกันฮะก่อนอื่นนะฮะทุกครั้งนะฮะอย่าลืมนะครับสำคัญที่สุดนะฮะคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะ นี่นะครับคือ ปลอดภัยไว้ก่อนฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาเช็คดูไอ้ตรงอะไรป่ะตรงพวงมาลัยฮะตรงแหลกพวงมาลัยว่า พวงมาลัยตัวนี้ มันจะมี เนี่ยมันสามารถที่จะถ้าเกิดเราหมุนรถตัวนี้ฮะเห็นไหมครับถ้าเกิดเราหมุนรถอ่ะเราจะสามารถรู้ได้เลยว่ารถถ้าเกิดว่ามันจะมีเสียงดังนะฮะหรือว่ามันจะมีกล็อกแกล็กกล็อกแกล็กเนี่ย มันจะมีแค่เอ่อมีช่วงแหลกพวงมาลัยนะฮะแล้วก็มีช่วงปีกนกช่วงล้ออะไรประมาณนี้ฮะ พวกเพลาอะไรประมาณนี้ครับเพลาฮะก็ เนี่ยเราหมุนพวงมาลัยเลยถ้าเราจะซื้อรถแบบมือสองสักคันหนึ่งนะฮะแต่ผมเข้าใจนะเข้าใจนะเว้ยว่า บางคนนะฮะที่ว่าไปซื้อรถยนต์สองเนี่ยถูกหลอกก็เยอะนะฮะ คือซื้อไปก็เสียความรู้สึกเนาะเพราะว่า ราคาก็ไม่ได้ว่าถูกนะฮะราคาก็จัดไฟแนนซ์ก็ถือว่าแพงเจอดอกเบี้ยอะไรด้วยนะฮะก็ถือว่าแพงแล้วก็ได้รถไม่ดีเนาะเข้าใจอยู่ครับผมเข้าใจความรู้สึกตรงนี้เลยว่าผมอะจริงๆผมก็บริโภครถมือสองนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนผมยังไม่ได้อยู่ในวงการรถยนต์มือสองนะฮะยังไม่มีความรู้เลยผมก็โดนเหมือนกันนะฮะ ก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะฮะก็ผมเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ของทุกคนฮะ อ่ะวันนี้ชัดเจนครับวันนี้ชัดเจนก็ถือว่าอ่ะผมมารีวิวรถให้ดูนะฮะถือว่าผมชัดเจนว่าอ่าผมจะรายงานให้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างฮะอ่า รถคันนี้นะฮะอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะเดี๋ยวผมเร่งนิดนึงนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าขับเบาๆเนี่ย คือผมจะไม่สามารถรู้ได้ว่ารถคันนี้โอเคไหม นะฮะ อ่าโอเคครับผมครับ รถคันนี้ถ้าให้ผมมองให้ถ้าให้ให้ผมอ่าสรุปให้นะ รถคันนี้ เอ่อสภาพช่วงล่างถือว่าไม่ต้องไปทำอะไรเลยฮะไม่ต้องไปเก็บงาน ระบบกระจกไฟฟ้าสี่บานใช้ได้หมดฮะอ่าระบบไฟเลี้ยวนะฮะ อ่าใช้ได้หมดนะฮะถือว่าทำงานปกตินะฮะ ระบบแอร์นะครับระบบแอร์เย็นนะครับ ระบบแอร์วิทยุเครื่องเสียง อ่า อ่าใช้ได้นะครับถือว่าเสียงดังนะถือว่าโอเคอยู่นะ เปิดมากไม่ได้โดนลิขสิทธิ์ <laughs> รถคันนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นราคาที่เอ่อราคาหน้าเต็นท์นะฮะสวยๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเอ่อเล่มสวยนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะแล้วเล่มก็คือสวยเลย รถคันนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะก็ขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน แล้วแต่นะฮะ ทำไมถึงเอ่อรถบางคันนะฮะรถบางบางคนนะที่เขาขายรถอ่ะมันขายไปถึง สองแสนห้าหมื่น แต่ถามว่าแพงไหมผมถามว่าแพงนะแพงนะแต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยทำไมถึงแพงแสดงว่ารถคันนั้นดีนะฮะรถคันนั้นแสดงว่าโอเคเลยดีเพราะว่าอาจจะได้รถเดิมไมล์วิ่งน้อยไม่เคยติดแก๊สนะฮะรถเดิมทุกอย่างนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับก็ราคาก็จะขยับขึ้นได้นะฮะ แต่ว่าถ้าคันนี้นะครับผมพูดถึงนะว่าคันนี้เนี่ยก็สภาพก็ไม่น้อยไม่ไม่ไม่น้อยหน้าไปไปกว่าป้ายแดงนะครับ ก็ถือว่าราคานี้ถือว่าโอเคนะหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมนะฮะ บางทีบางครั้งนะที่ว่าคนคอมเมนต์มานะบางทีผมก็ ตอบคอมเมนต์ไม่ทันนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็อยากให้ทุกคนโทรมานะครับอยากให้ทุกคนมาผมจะรอรับโทรศัพท์นะครับอยากให้ทุกคนโทรมาผมเบอร์ผมเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคันใหม่ครับอาจจะมีคันที่เอ่อ เอ่อถูกๆกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้หรือว่าเอ่อรถที่คุณต้องการนะครับบางครั้งเนี่ยเอ่อรถที่หามาได้นะคือบางทีมัน มันไม่ไม่ตรงสเปคกับลูกค้านะครับก็ก็ฝากนิดนึงนะฮะก็ฝากกดติดตามไว้นะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะฮะขอบคุณมากสำหรับทุกคนฮะเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมครับเจอกันครับ เหยียบเลย โอ้โห สุดๆ